อันนี้อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะพี่มด
เป็น beauty เสริมความงามค่ะ
อืม
ของเราแบบว่าศูนย์การค้าเราก็ต้องมีให้ครบทุกอย่าง แม้แต่คุณจะมาลดความอ้วน เสริมความงามเพิ่มอะไรก็ตาม
อืม เพิ่มอะไรก็ตามหมายถึงว่า
เพิ่มอะไรที่เราต้อง
ก็
ที่
การ
เออก็คืออย่างเช่นเราเราอาจจะมาเกิดมาโดยจริงๆเราอาจจะไม่สวยแต่ก็อยากจะสวยว่างั้นเถอะก็มาได้นะคะก็
ต้องการถูก อืม อ่าใช่ใช่ใช่
อยู่
ดูแลร่างดูแลเอ่อรูปร่าง
อ่านะคะเรื่องผิวพรรณ
ทุกอย่างค่ะ ใช่
สัดส่วน
สัดส่วน
อยู่ชั้นสองป่ะคะชั้นสองนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ
ชั้นสองค่ะ ชั้นสอง
คุณผู้ชมก็สามารถมาได้ป่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ
กล่อมเกลาใจ ด้วยเสียงเพลงหวาน ให้ฝันยิ่งหวาน หากเธอว้าเหว กล่อมเพลง
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะที่อยู่บนศูนย์การค้า
ตรงนี้เราจะเรียกว่าโซนแฟชั่นพลัสนะคะก็คือจะเป็นโซนที่เอ่อเป็นร้านเป็นร้านเล็กๆ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่แบรนด์ใหญ่
อืมก็คือเหมือนกับเป็นเป็นเป็นร้านเล็กๆแต่ว่ามีห่ลายๆร้าน
นะคะ ใช หลายๆร้านค่ะ
อ่าที่เขามาทำธุรกิจอยู่ตรงนี้
ส่วนใหญ่คนที่มาเปิดร้านในโซนแฟชั่นพลัสจะเป็นคนพิษณุโลกนะคะอ่า
ค่ะ อ๋อ อันนี้เข้าไปดูได้นะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่าค่ะเพราะว่าคงจะฉีดยาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
งามที่ชอบมาก
อันนี้อันนี้ฉีดยาแล้วใช่ไหมคะเออเดี๋ยวน้องเขาจะงงว่าฉีด
อือฮะ อันนี้อันนี้ไม่เหมาะเลยมันหวานไป
อ๋อไม่เหมาะ ไม่นะ
อืม
มุตา
อ๋อมุตา
เธอต้องใส่อย่างนี้นะจ๊ะ ไม่
ตายแล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้ก็คือก็สามารถทั่วไปใครก็มาช็อปได้อะไรได้
ทั่วไปค่ะราคาไม่แพงค่ะ
อ่า
และเลือกซื้อได้นะคะ
ค่ะ
ได้อยู่แมน
ไม่หรอกไม่เหมาะกับหน้าอย่างเธอหรอกอ่า
ว่าไป
เรามีแบรนด์จริงๆแล้วถามว่าในโซนแฟชั่นพลัสเองเนี่ยมันมันมันเป็นแบรนด์ที่บางครั้งเนี่ย
ค่ะ อืม
คนที่มาเปิดร้านเนี่ยเป็นสินค้าที่สั่งมาจากต่างประเทศ
อ๋อ
นะคะ สั่งจากต่างประเทศมีทั้งของในและของนอก โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเปิดนี้ก็เป็นคนพิษณุโลกนะคะ มา
ถ้าสมมุติว่าโมอยากจะได้มาได้ที่อย่างเงี้ยต้องมาติดต่อใครอะคะ
ดีค่ะเอ่อจะมีคุณพิมพัฒนาที่เป็นเอ่อผู้จัดการเอ่อลูกค้าสัมพันธ์นะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะก็จะมีอีกอีกอีกคนนึงที่ดูแลส่วนตรงนี้นะคะ
อีกคนหนึ่งใช่ ใช่ค่ะใช่
ค่ะไปเราไปต่อ
I like your messy hair. I like the clothes you wear. I like the way you sing and when you dance with me. Ready, set, here we go. I don't know why I love you. I just know I can't stop thinking of you. Oh wait, It's 'cause you make me smile. You always make me smile. Woo! I like that rainbow pair of gym shoes that you wear.
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะที่อยู่ในเซ็นทรัลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นร้านร้านโทรศัพท์ร้าน
ร้านโทรศัพท์ของเราจะมีโซนเขาเรียกโซนไอที
อ่า ค่ะ
โซนไอทีมีโซนไอทีมีโซน
ค่ะ
e-center
ค่ะ
โซน E- โซนไอทีนี้ก็จะเป็นร้านที่เป็นร้านใหญ่เนี่ยนะคะก็เข้ามาเช่าส่วนโซนโซน e-center จะเป็นบูธบูธนะคะ
อืมค่ะ
เพื่อที่ให้ลูกค้าเข้ามาเนี่ยเลือกได้ตามใจชอบนะคะ
น้อง ค่ะ
ว่าคุณจะเลือกช้อปปิ้งในส่วนของเป็นไอทีเนี่ยมีให้เลือกหลายร้าน
เดี๋ยวจะมีมันจะมีโซนที่เราเดินออกไปก็จะเห็นบริเวณอีก
ใช่ใช่
น้องน้องขายอะไรคะ
ก็จะมี iPad iPhone ครับ แล้วก็
อ๋อ
Apple พวก Accessory ของตกแต่งโทรศัพท์มือถือมีหมดเลยครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้กำลัง in trend เลยนะพวก
อินเทรนใช
Apple อะไร
่ใช
แต่ iPhone ห้า
เงี้ยนะคะ
่
มาใหม่ก็มีแล้วนะครับ
อ่า
อ่า
iPhone ห้า มาใหม่นะคะ ชื่อร้านอะไรคะร้านอมร
อมรเทเลคอม
เทเลคอมชั้นสองเซ็นทรัลนะคะ
ชั้นสองเซ็นทรัล
พี่ไปแล้วนะคะ พี่เห็นผู้ชายไม่ค่อยได้เลยอ่ะไม่ใช่
The chance you take, so won't you dance with me? I don't know why I love you. I just know I can't stop thinking of you. Oh wait, it's 'cause you make me smile.
พูดถึงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ใช่ไหมคะอันนี้แบรนด์ Exact นะคะ
ใช่ค่ะ Exact Exact นะคะ
อันนี้เป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับ
เริ่มเข้าสู่ต้อนรับฤดูหนาวนะคะจะสังเกตว่าเริ่มมีเสื้อหนาวออกรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเข้าเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ
อืมนะคะ ค่ะ อืม รองเท้าสวยมาก อุ้ยติดค่ะ รองเท้าสวย
สวยไหมคะ
รองเท้าน่ารักอ่ะ อืม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน
I like your messy hair. I like the clothes you wear. I like the way you sing and when you dance with me. Ready, set, here we go. I don't know why I love you. I just know I can't stop thinking of you. Oh wait, it's 'cause you make me smile. You are.
เมื่อสักครู่นี้โอ้โหสนุกสนานกับการเลือกเสื้อผ้ามาก
อันนั้นเสื้อผ้าธีมวัยรุ่นใช่ไหมคะ
เออค่ะแล้วแล้วตรงนี้
ส่วนร้านนี้เป็นร้านจูสจะเป็นเสื้อผ้าแนวที่ว่าเป็นสาวออฟฟิศหรือออกงาน
อ๋อ ก็คือไฮโซนิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่อย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ถ้าคุณจะต้องการออกงานกลางคืน ไปงานราตรีไปงานเลี้ยงไปงานอะไรที่นี่เรามีชุดให้คุณมาเลือกได้ ทันทีเลยไม่ต้องไปสั่งตัดนะคะ
อืม ค่ะ สวยเนาะ
นะสาวออฟฟิศก็มี
ราคานี้ก็ กันเองไม่เท่าไหร่ก็เหมาะ
ราคาไม่แพงค่ะราคาไม่แพง
เหมาะกับเสื้อผ้าเขาละค่ะคุณผู้ชม
ราคาไม่แพงดูอย่างที่หุ่นนี่สิคะเนี่ย
ค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดู
แนวเรามีจะแนวมีทั้งแนวคนทำงานนะคะ แนวคนทำงานอย่างเงี้ยอย่างน้องๆเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวค่ะ
โอ้โหสวยนะคะ
ของหนูต้องแบบว่าปิดข้างหน้าแล้วเปิดข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะกางเกงก็ใส่ขาเดียวอีกครั้งนึงไม่ใส่
เปิดไหล่
<laughs> ไม่ใช่อันนี้เราพูดถึงว่าเรื่องแฟชั่นนะคะก็บาง่ทีเราก็ต้องอัปเดตเรื่องการแต่งตัวของเราบ้างเนาะ
นะคะ ใช ถูกต้อง
เราก็ต้องเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับกับงานที่เราจะไปให้เราเหมาะสม
ใช่
นะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหงานปาร์ตี้
ใช่
ใส่ไปเสื้อกางเกงขาสั้นเสื้อยืดเนาะเราก็ต้องดูนิดนึงนะคะเสียเงินไปแต่ได้เสื้อผ้าที่มัน
อื ม สวย
สวยแล้วมันก็คุ้มใส่ก็ดูดีด้วยนะคะมาดูตรงนี้กัน
I love you. I just know I can't stop thinking of you. Oh wait, it's 'cause you make me smile.
พี่มดคะช่วงนี้โมเห็นแบบลูกไม้อะค่ะค่อนข้างเยอะ
ใช่ ตอนนี้เทรนด์ผ้าลูกไม้กำลังมาแรงนะคะ
อืม
ลูกไม้นี่มีหลายแบบ มันจะใส่ออกแนว
ค่ะ
อันนี้อันนี้ยังออกแนวเรียบร้อยนะคะ ปกติผ้าลูกไม้จะออกแนวแบบเซ็กซี่เล็กๆ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะออกน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะมันได้หลายแบบ
อืม แต่รู้สึกว่าแบรนด์นี้เขาจะเน้นเสื้อผ้าแบบ
คนทำงานใช่คนทำงานนะคะ
เรียบร้อยนะเขาจะไม่ค่อยมีชะวบชะแวบเท่าไหร่แต่ก็มีโชว์บ้างเล็กเล็กน้อยไม่ได้เยอะมีกระเป๋าด้วยมีรองเท้าด้วยเข้าชุดว่างั้นเถอะนะคะ
เล็กน้อยค่ะอือหือ คือเข้ามาหนึ่งร้านคุณสามารถได้ทั้งตัวกลับออกไป
อื มค่ะ
รองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้า ใช่
ค่ะดูอย่างในหุ่นนี่คือ
รองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าค่ะ เนี่ยเนี่ยค่ะได้ทั้งชุดเลย
ใส่ทำงานได้เลยเนาะชุดเดียวกระเป๋ารองเท้า match matching กันเลย
ใช่ใช่
ตรงนี้เรามาถึงชั้นไหนแล้วคะ
ชั้นหนึ่งค่ะอัน
หลังจากที่เราเดินขึ้นชั้นสามลงชั้นหนึ่งแล้วขึ้นชั้นสามแล้วก็ลงชั้นหนึ่งอย่างเงี้ย
ชั้นหนึ่งแล้ว แล้วไม่จบที่ชั้นสอง
ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ชั้นหนึ่งอันนี้เป็นแบรนด์
ชั้นหนึ่งเป็นแบรนด์เอ่อเพย์บอยนะคะ
อ่านะคะ
ถ้าใครใครใครแต่งตัวออกสไตล์เซ็กซี่นิดๆร้านนี้
โมโมโม อ่า อ่านะคะไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ได้เลยค่ะ พี่มดเองก็เป็นลูกค้าประจำของเขานะคะเนี่ย
ค่ะของโมเพบอเพเกอร์
เพเกอร์เหรอคะโอเค
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ จะในในศูนย์การค้าของเราในแต่ละร้านเนี่ย ถ้าคุณเข้ามาในหนึ่งร้าน คุณสามารถได้ครบเลย เสื้อกระเป๋ารองเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ได้อ c เซสซอรี่ก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
มีข้างในไหมคะ
มีค่ะ มีอ
อ่ะ
c เซสซอรี่ของเพย์บอย
มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor.
เอาละค่ะเดี๋ยวเราให้พี่มดนะคะได้ทิ้งท้ายนะคะใน ช่วงตีสนิทของเราเกี่ยวกับกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมลอยกระทงปีใหม่นะคะช่วยฝากบอกสมาชิกทุกๆคนเลยที่กำลังติดตามรายการ
ค่ะ
ค่ะ
ตีสนิทอยู่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะก็คือในช่วงช่วงอาทิตย์นี้จนถึงอาทิตย์สุดท้ายของเราวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ เราจะมีก็คือคืนกำไรให้สู่ลูกค้าครบหนึ่งปีช็อปฟรีหนึ่งแสนใช่ไหมคะ
อ่า
และช่วงลอยกระทงเราจะมีจัดงานเป็นธีมงานวัดนะคะ
ค่ะ เนี่ย
เป็นธีมงานวัดลอยกระทง เชิญท่านผู้ชมมาเที่ยวได้นะคะ
ค่ะ
มีสินค้าให้เลือกมากมาย
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนเป็นต้นไป เราก็จะมีเริ่มการตกแต่งต้นคริสต์มาส
อืม
ให้ท่านผู้ชมมาเลือกเอ่อดูความสวยงามของต้นคริสต์มาสการประดับไฟแล้วก็มาถ่ายรูปได้นะคะ
หรือจะมาขอแต่งงานกันที่นี่ก็ได้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่และช่วง
นะคะทางเซ็นทรัลยินดี
ใช่ค่ะยินดียินดีค่ะถ้าติดต่อมาเราจะยิงสปอตให้ด้วยก็ได้ขึ้นจอแอลอี
ค่ะ ค่ะ อ่าขึ้นจอเลยเอา
ดีเซอร์ไพรส์อาจจะเซอร์ไพรส์ฝ่ายฝ่ายหญิง
ค่ะเอาดังทั่วพิษณุโลกเลยค่ะ
อ่าใช่ใช่แล้วก็ช่วงสิ้นปีเราก็จะมีจัดงานเขาดาวแต่จะมีอะไรตื่นเต้นสนุกสนานแค่ไหนขออุบไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ โอ้ อ่าต้องต้องต้องติดตามติดตามนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญเชิญท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมในพิษณุโลกหรือจังหวัดใกล้เคียงเซ็นทรัลพลาซ่ายินดีต้อนรับนะคะก็ขอให้คิดซะว่าเซ็นทรัลเป็นบ้านที่สามของท่านไม่รู้จะไปเที่ยวไหนไม่รู้จะพาครอบครัวไปไหนนะคะเซ็นทรัลยินดีและให้บริการได้ค่ะ
แต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะคงต้องบอกลาคุณผู้ชมนะคะต้องลาไปพร้อมกับห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาพิษณุโลกค่ะเปิดความสดชื่นเปิดน้ำดื่มดากอนค่ะ
ร้านเพชรสีฟ้าเจมแอนด์จิวเวลรี่ค่ะโครงการหมู่บ้านฟาร์มเฮดค่ะ
และลืมไม่ได้เลยนะคะน้องเกดร้านทอง
ร้านทองสีสวัสดิ์ของพี่ตาแล้วก็นี่ตัวใหม่เลย
ค่ะ ค่ะ
บริษัทสยามโกลบอลเฮาส์ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะอยากได้ทองเป็นของขวัญของกำนันนะคะก็ไปร้านทองดีเฮงได้น้องน้องเกดเนาะแถวเออเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ วงเวียนรถไฟ
เออไม่ใช่คนพิษณุโลก <laughs> เอาวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเวลาหมดหมดเวลาซะแล้วไปแล้วค่ะลาไปพร้อมพี่มดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ